สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับบอมเมกานะครับ วันนี้นะครับผมได้ แก้ปัญหารถของผมนะครับ ที่มันวิ่งอืดๆนะครับ ด้วยการลองทดสอบ สั่งกล่องคันเร่งไฟฟ้ามาใช้ดูนะครับ ก็ เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้รับการสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับ ก็คือสั่งมาเอง โดยใช้เงินตัวเองนะครับ ก็ อยากเอามาลองแก้ปัญหาว่ารถที่อืดๆเนี่ยเอาตัวนี้มาใช้ดู ผลมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นยังไงก็ลองไปติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ
อันนี้ผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือ มันจะมีปลั๊กคันเร่งอยู่ตรงเนี้ย เราก็ถอดปลั๊กเดิมออก แล้วก็ฝั่งที่เป็นปลั๊กตัวเมียของ กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ มาเสียบเข้ากับปลั๊กเดิม แล้วก็ เอาฝั่งที่เป็นปลั๊กตัวผู้ ไปเสียบกับปลั๊กตัวเมีย ของกล่องคันเร่งไฟฟ้า ก็วิธีการต่อมันก็ไม่ยาก มันจะเป็นล็อกของมันอยู่นะครับ ก็บีบให้มันดังแก๊บอ่ะ มันจะเป็นล็อกของมันอยู่ แล้วทีนี้ผมก็เดินสายขึ้นมาปึ๊บ ผมเดินสายขึ้นมาตรงนี้ เดินก็ไม่ได้ยากครับ ก็แหย่ขึ้นมาตรงเนี้ย แหย่ขึ้นมาตรงเนี้ย ส่วนไอเนี้ยผมไม่ได้แปะที่กระจกเนาะ เพราะว่า ถ้าแปะที่กระจกอ่ะ ผมว่ามันร้อนเกินไป ผมก็เลยเอามาแปะหน้าเรือนไมล์มันก็ไม่ได้บังอะไรเนาะ เนี่ย ก็ไม่ได้บังอะไร แล้วก็วิธีการใช้ก็ ถ้าเราใช้ทีแรกอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะขึ้นตัว C ก็คือมันให้เรา calibrate นะครับ วิธีการก็คือ เปิดสวิตช์ไปที่ on แล้วทีเนี้ย ในกล่องมันจะขึ้นตัว C แล้วก็ให้เราไปเหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งให้สุดให้จมเลยนะครับ และตัวกล่องมันจะนับ1ถึง5 1 2 3 4 5 พอนับถึง5เสร็จปุ๊บ เราก็ยกคันเร่งออก พอกล่องมัน calibrate เสร็จ โหมดแรกมันก็จะขึ้น AI นะครับ โหมดตัว A นี่ก็จะเป็นโหมด AI นะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ล AI ให้ดูนะ อันนี้คือ AI นะ เดี๋ยวผมจะ ปรับเป็นหมวดตัว F ก็คือ fast นะครับปั๊บ อันนี้คือ fast นะ เนี่ย คือแตะคันเร่งเท่ากันแต่รอบมันจะตีขึ้นเยอะกว่า เห็นไหม อันนี้คือคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะ เปิดในแอปให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวอันนี้คร่าวๆแป๊บนึง มาก่อนหน้านี้ ที่โอ้ยหล่นที่รีบถ่ายให้ดูเพราะว่าผมต้องเขาโทรไปขึ้นให้ไปขึ้นงานพอดีเนาะ ผมจะทำยังไงดีให้มันเห็นได้ชัด อ่ะอย่างนี้เห็นไหม อ่ะตอนเนี้ย อันนี้คือโหมด F นะครับ คือ อันนี้คือแอปมัน ชื่อแอปด้วยชื่อนี้เลยนะ ก็คือเราจะ คุมผ่านแอป ส่วนหนึ่งแล้วก็มาเปิดใช้ในนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือหมวด F ตอนเนี้ย ผมตั้งไว้150อันนี้ผมเอาไว้ใช้ตอนผมวิ่งรถหนัก เดี๋ยวผมจะปิด แล้วผมจะเบิ้ลรอบให้ดูเนาะอันนี้ผมปิดก่อนนะ ปั๊บ โหมด F นะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลรอบให้ดู เห็นไหม อันนี้แตะนิดเดียว เดี๋ยวผมจะออนแล้วผมจะแตะเท่ากันแตะคันเร่งเท่ากันดูนะ เห็นไหม รอบมันจะดีดพวดพวดพวดเลย ก็คือ ผมจะพูดยังไงดี มันขับดีกว่าเดิม ไม่ใช่ว่าแรงกว่าเดิมนะมันขับดีกว่าเดิมคือมันไม่รอรอบแล้วก็ รอบมันไม่ค่อยตก แล้วก็ถ้ารถเปล่าผมจะใช้ AI อันนี้คือ AI ผมออนไว้อยู่แต่ผมออฟก่อน อ่ะผมออน AI ไว้ อ่ะ เห็นไหมผมกด AI ปุ๊บ หน้าจอตัวนี้มันจะลิงก์บลูทูธหากันมันก็จะไปในโหมด AI ถ้าผมมาโหมดผมปิด AI ก่อนปั๊บ ผมมาโหมด F เนี่ยเดี๋ยวมันจะลิงก์หากัน เนี่ยผมมา F แล้วนะ ผมปิดก่อนเปิดใหม่ เห็นไหม ตัวนี้ F F หลักๆผมจะใช้แค่2ตัวนี้ AI กับ F ส่วนพวกเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย ผมไม่ได้ใช้เพราะไอ้อันเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้คือโหมด เขาเรียกอะไรอ่ะ เดินหอบเดินหอบเดินหอบเหมือนรถซิ่งอ่ะ แต่รถผมมันท่อเดิมไม่ผมไม่รู้ว่าผมจะหอบไปทำไมผมก็เลยออฟไว้เนาะไม่ได้ใช้ อันนี้ อันนี้คือกันลื่น รถเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้ eco ไม่ต้องรถผมไม่ใช้ อันนี้ปิดควันเนี่ย อันนี้ปิดควัน แต่อันนี้ผม off ไว้อยู่นะ ถ้าผม on เนี่ย เวลาเข้าด่านควันดำ เราปิดควันได้ คือควันมันจะไม่ออกดำๆอ่ะ มันจะออกแค่ลอยๆ ก็คือไม่เกินค่ามาตรฐาน อันเนี้ย ผมชอบตรงนี้แหละ คือเข้าด่านควันดำปุ๊บ เปิด on เนี่ย ใช้ได้เลย แล้วก็มีอะไรอีก มีล็อกรอบ ไอ้อย่างพวกรถซิ่งอ่ะ ที่เพื่อนเขายืมรถไป แต่ไม่อยากให้เพื่อน ใช้รอบเกินเท่านี้ เครื่องจะได้ไม่พัง ก็ใช้โหมดนี้ได้ แต่เราไม่ได้ใช้หรอก หลักๆผมจะใช้แค่2โหมดคือ AI กับ F แล้วก็ปิดควันแค่นั้น แต่อันนี้150ผมตั้งไว้150เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สัก130ว่า150ผมว่ามันตึงไป เนี่ยผมตั้งไว้130 on เรียบร้อย เนี่ย ออกได้เลย โอเคก็คร่าวๆมันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะถ่ายใน เวลาขับเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้อุปกรณ์ติดกล้องมาเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเวลาขับออกตัวขึ้นเขาอะไรอย่างนี้ให้ดูเนาะอีกทีนึงว่ามันขับดีขึ้นแค่ไหนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีก คลิปนึง นี่ผมก็เอา กล้องมาติดไว้บนหัวแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ติดตั้งกล่องตัวนี้เนาะกล่องตัวเนี้ย แล้วก็ได้ทดสอบเหยียบแล้วก็เบิ้ลรอบเบิ้ลอะไรให้ดูแล้วอันนี้เราจะมาวิ่งจริงแล้ว ตอนนี้ผมอยู่บนถนน ที่จะเข้าสระบุรีนะครับ อันนี้ถ้าบนทางเรียบอ่ะถ้าบนทางเรียบมันก็วิ่งดีครับแล้วก็รอบ มันก็จะ ไปเรื่อยๆแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้กล่องตัวเนี้ยผมไม่ได้เอาเพื่อมาให้ผมขับเร็วนะ เพราะว่าผมเป็นคนขับรถไม่เร็วอยู่แล้วเนาะถ้างานไม่ได้รีบอะไรผมก็จะขับไปเรื่อยๆเนาะ60 65อะไรประมาณเนี้ย ก็คือผมขับตามงานนะครับผมไม่ได้ขับ แข่งกับใครนะครับพูดตรงๆเลย คือผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างขับรถช้าอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติของผมนะแต่ถ้ามีงานเป็นงานด่วนอะไรเนี้ยผมถึงจะเหยียบให้นะครับ แล้วก็ วันที่ทดสอบอัดไอทดสอบกล่องตัวเนี้ย วันนี้เป็นตรงกับวันศุกร์ที่ 4นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยว อันนี้มันเป็นหลังถนนอ่ะ มันยังดูไม่ค่อยออก เดี๋ยว ผมจะไปขึ้น มอกลางดงให้ดูดีกว่าว่า อัตราเร่งรอบเครื่องอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับ อ๋อมัน แต่เท่าที่ผมลองวิ่งดูนะคือ รอบมันไม่ค่อยตก แล้วก็รอบมันมาเร็วมันไม่รอรอบนะครับ มันเหมือน จะพูดผมอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะ มันไม่รอรอบอ่ะ แล้วก็เวลาขี่รอบมันไม่ตกแค่นั้น ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมเนาะเพราะว่า รถผมรู้สึกว่ามันอืดอ่ะ เพราะว่า เป็นที่ผมหรือเป็นที่รถผมไม่รู้เนาะแต่ส่วนตัวผมมองว่ารถมันค่อนข้างอืด จะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะด้วยน้ำหนัก ของน้ำหนักรถน้ำหนักรวมอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าตัวนี้เอาตัวนี้มาช่วยแล้วมันก็โอเคครับ มันก็ตอบโจทย์สำหรับผมเนาะ ส่วนใครที่ศรัทธายี่ห้อไหนชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับเพราะว่า ผมมองว่า ยี่ห้อไหนก็น่าจะดีหมดเนาะ แล้วก็ มันเอามาตอบโจทย์ตรงที่มันช่วยให้คันเร่งเราไวขึ้นแค่นั้นเอง ส่วนตัวผมเอง ผมดูยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อที่ผมใช้เนี่ย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้มาสปอนเซอร์ช่องอะไรผมนะวันนี้ผมซื้อใช้เงินผมซื้อมาเองนะ แต่ที่ผมเลือกใช้ยี่ห้อเนี้ยเพราะว่า ผมดูของเขามานานแล้ว ตั้งแต่เขาทำยุคแรกๆนู่นแหละ ผมก็ดูมาเรื่อยเพราะแต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสซื้อมาใช้ไง เพราะว่าผม ตอนที่ผมขับ10 ล้อก็ดี6 ล้อก็ดีผมว่า อัตราเร่งอัตราตอบสนองอะไรพวกนี้มันพอสำหรับผมแล้วไง แต่พอผมขึ้นมาขับหัวลากเงี้ยผมคิดว่า มันอืดผมจะแก้ปัญหายังไงดีผมก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้ดู ก็ปรากฏว่ามันตอบโจทย์สำหรับผมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอไปดูคลิปตอนที่ขึ้นมอกลางดงกันเลยดีกว่าครับ แต่เมื่อกี้ที่ลองเจอตรงมอทับกวางกับตรงมอหน้าโรงปูนนะครับ ถือว่า ขึ้นดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ แบบรอบมันไม่ค่อยตกเลยครับ คือมันโอเคเลยนะคือ มันมีดีกว่าไม่มีอ่ะ แล้วก็ความร้อนนี่ไม่กระดิกเลยนะ โอเคคือว่าผมชอบมากเลยนะ อ่ะตอนนี้ ผมอยู่เกียร์6นะ เนี่ย รอบมันไม่ตกเลยอ่ะ มันไปได้เรื่อยๆปกติมาตรงนี้นะรอบรถผมนะมันจะฟืดฟืดลงอย่างนี้เลย แบบมาขนาดนี้ผมต้องอยู่เกียร์4แล้วถ้าปกติที่ยังไม่ได้ติดกล่องตัวนี้นะ อันนี้ไม่ได้อวยจนเวอร์จนเกินไปนะแต่ อันนี้ผม4แล้วนะ ปกติแล้ว4ถ้า4แล้วผมจะยัด2นะแต่นี่ผมจะลองยัด3ดูว่ามันจะไปได้ไหม เห็นไหม ปกติถ้าตรงนี้ผมยัด3อ่ะอื้อเลย ผมต้องยัด2ผมต้อง4แล้วก็มา2อันนี้ผมยัด3โอเคเลยครับ ต่างมันเห็นความต่างอ่ะ เดี๋ยวจะพาดันไปให้สุดมอเลยนะ เนี่ยปกติถ้าอยู่ตรงนี้ผมอยู่เกียร์2แล้วผมลากเกียร์2ขึ้นอ่ะ แล้วก็พอผมลากเกียร์2ขึ้นไปเรื่อยๆพอจะสุดมอตรงนั้นอ่ะจะสุดไอ้ตรงไอ้สะพานกลับรถอ่ะผมต้องตัดเข้า ไปเลนเนี้ยเลนที่2เนี่ย ว่าตรงเลนเนี้ยมันจะตัดเข้าอย่างนี้เนาะ จังหวะตัดเข้าตรงนั้นอ่ะความร้อนผมชอบไปขึ้นตรงนั้นอ่ะความร้อนผมมันจะปื๊ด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 เลย ก็คือมันเป็นจังหวะแบบจังหวะบิดน่ะจังหวะบิดแล้วก็จังหวะดึงไปอย่างเงี้ย คือมันใช้กำลังเครื่อง เพิ่มขึ้นไปอีกความร้อนมันไปปื๊ดขึ้นตรงนั้นอ่ะ เนี่ยอันนี้ความร้อนผมยังเท่าเดิมเลย ชอบเลยครับชอบเลย แบบนี้ค่อยน่าขับขึ้นกว่าเก่าหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ คลิปช่วงที่ขึ้นมอตรงนี้ไปผมจะปล่อยยาวเลยนะ จะปล่อยยาวๆเลย รอบเริ่มตกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะยัดเกียร์สองเลยนะ เนี่ยเกียร์สองยังจะไปได้เรื่อยๆเนี่ย ปกตินะ ผมเกียร์สองมาตรงเนี้ย รอบมันจะขึ้น <laughs> ไม่เกิน ไม่ถึง 1,200 รอบ แต่อันนี้มัน ผมสามารถกดไปถึง 1,300 รอบได้อะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยทำให้รถขึ้นไปแบบเรื่อยๆ แต่นั้นนะอู้ขึ้นแบบใจจะขาดอะ จนผมว่าจะยัดเกียร์หนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังพอดันได้ ผมก็เลยดันเกียร์สองไปเรื่อยๆ แต่นี้ผมจะใช้รอบสัก 1,200 พอ อะไรวะ อันนี้ผมเอากล้องติดไว้บนหัวผมนะ อ่ะถ้าจะปล่อยให้จนสุดมอเนี่ย ผมกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ถือว่าผ่านนะครับ ใช้ดีแล้วก็ ใครที่ขับรถบรรทุกก็ผมว่าควรจะมีติดไว้เนาะ มันก็โอเคสำหรับผมนะสำหรับพี่ๆคนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับผมก็ยังเป็นเทรลเลอร์มือใหม่อยู่เนาะถ้าพี่ๆท่านไหนเข้ามาดูอาจจะขัดหูขัดตาไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ